สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีอยู่ที่อำเภอกันทรารมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้ครับทีมงานเฮาก็ออกจากบ้านแต่เช้าครับนี่ ตั้งเวทีแล้วครับไก่เสร็จสมบูรณ์นะครับมาตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่ แปดโมงตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามนะครับอ่านะครับเพิ่งมีเวลาได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่า ต้องทำงานซอยทีมงานครับผมอ่า นี่ครับคืนนี้นะครับทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอกันทรารมเนาะจังหวัดศรีสะเกษเนาะ เป็นคอนเสิร์ตมนต์แคนแก่นคูณครับผมกับลำซิ่ง นะครับ แตงไทยไหทองคำโอเว่นเวนเวเนาะครับเนาะ กับกับทีมงานอุบลสายยันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดกับออนทัวร์สองครับผม นี่ทีมงานก็ลงตู้ต้องระบบเสียง เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแต่ระบบไฟ เออกำลัง วันนี้งานบริฟ้าบ่ได้กะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเพราะว่าประมาณสี่โมงก็สิเปิดเสียงนะครับ เปิดเสียงนะครับปั่นไฟ เอ่อนะครับตู้ลำโพงเราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ไฟแสงสีกำลังไก่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ระบบเสียงเราเสร็จแล้วนะครับรอแต่ทีมไฟ คานไฟขึ้น เออนะครับ เก็บของลงจากเวที นะครับทีมงานเราก็ซอยกัน อ่า ก็จะบดฝ่าวปานใด เอ่อพองามฝ่าวกับฝ่าวงามบ่ฝ่าวกะเพราะอากาศช่วงนี้เย็นสบายครับไก่ ก็เข้าสู่ อากาศหนาวนะครับ ช่วง หน้าหนาวนะครับเนาะอากาศก็สิ เย็นสบายนะครับกลางคืนก็สิหนาวแหน่จักหน่อยครับก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้เริ่มสิหนาวแล้วครับเนาะ ทีมงานกำลังต่อระบบไฟ แสงสีนะครับ คนของคนยังลงนะครับก็ สี่โมงก็ทำการเปิดเสียงขึ้น ทดสอบระบบเสียงระบบไฟแสงสีนะครับ คืนนี้พบกับมนแคนแก่นคูณนะครับ วันนี้ท่านอาจารย์สายัณห์มอแน่ครับอาจจะมาหรือบ่มา เปอร์เซ็นต์มา หน่อยกว่าเพราะว่า แล้วเหนื่อยล้าจากการไปทั่ว หมอรับเพชรอีสานกับกับ เก็บหนึ่งทับสองมาสั่นเออ ระบบเครื่องเสียงเขาก็ว่างไปเสร็จสมบูรณ์ เวทีนะครับมืออื่นบ้างครับวันที่แปดวันที่เก้าพอกันอยู่คน อำเภอราศีนะครับงานเจ้าภาพเนาะครับเนาะวันที่สิบก็อยู่อุปทุมพรวิสัยนะครับงวดนี้มาแต่ศรีสะเกษครับสามหมื่นสามคืน นะครับวนเวียนแต่อยู่ในศรีสะเกษนี่แหละครับ เออสิบเอ็ดกับโกดังนะครับ สิบสองสิบสามสิบสี่ผักนะครับว่างงานเนาะครับเนาะสิบสี่ ตอนเช้าวันไหนจะเดินทางไปที่งานวันที่สิบห้าอยู่ที่พุ่นน่ะปาจีนพุ่นติดกับนครนายกพุ่นครับ ส่วนงานของโตเกียวรับสิ่งกับเพิ่น ก็ได้หาวิธีทั้งหนองบัวลำภูนะครับเพราะว่าทีมงานเราดับงานมาตั้งแต่เป็นปีที่แล้วแล้วครับ งานตัวนี้นะครับเนาะ เออ อ่ะจังได้กะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ที่รับชมคลิปสันต์ซาวด์ได้มาตลอดนะครับเนาะ นี่ครับทีมงานเราก็ลุยสู่ นะครับช่วงนี้ก็อาจสิบ่มีเวลาได้ถ่าย ช่วงแรกปานใดครับเพราะว่าต้องให้งานซอยทีมงานแล้วก็อีกเพราะทีมงานบ่ทันได้ครบทีมปานใดก็คือเข้าไปธุระ ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันอยู่เนาะครับเนาะกันมาครบผมก็สิบ่ได้ทำก็สิมีโอกาสได้ถ่ายเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเนาะ จากนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ